อันนี้เขาว่าโหดนะหก Warrior จัดไป เราทำสามดาวปะล่ะ เรามีเรามีดูปอะ โลเก้าโลเก้าทำสามดาว เว้ย มาแล้ว
I never hold back.
วู้มาแล้วครับสี่บาทสามดาวตัวแรกของเซตนี้ที่ผมทำได้ <laughs> ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคยทำได้ เอ้ยเราเราหาชามหาชามเปลี่ยนสี่บาทเป็นห้าบาท ฟันปิงปิง ลิงกิ้งปาร์คปาร์คจีซอง ผีแม่ไม้เล็บแดง สรุปสู้ไม่ได้ สู้มาสามดาวไม่ได้ Fiora สามดาว เฮ้ยไอ้ Gwen มันเหมือนมันเก่งกว่า Fiora ว่ะอู้ไม่ใช่ Fiora ทำ damage ไปหมื่นสี่มาฮะ Prismatic Prismatic วันนี้ต้องได้เล่น อะไรดีนะ วอลวิกปะล่ะ เดจาวูนี่เขาว่าโหดนะ patch นี้ แล้วก็เจ็ดเมตรเจ็ดเมตรเดจาวู อะไรกันวิดคาร์ฟ พอร์ทัลคือ patch ใหม่มาผมยังไม่รู้เลยว่าต้องเล่นยังไง รู้แต่ว่า mage มันโกง แต่มัน patch B ยัง patch B ยังเนี่ย patch B แล้วนะเนี่ย ไม่รู้โหดเปล่า patch B อันนี้ตาแรกเลยนะเพิ่งเล่นตาแรกเลย อุ้ยมันมาแล้วตัวเนี้ย ตัวนี้ผม bias มากเลยนะ ผมชอบมากเลย บึ้มสเวนเนาะเก็บไว้ดีป่าวะ ซื้อซื้อซื้อสามตัวสเวนนี่แม่งแพง
I lend my aid.
ขายได้ขายได้ขายไป คอกมอสองไม่ใช่คอกมอสองหมายถึงคอกมอสองตัว โอ้แต่ของแบบ ของแม่งไม่น่าใช่เฮคาริมแล้วอะไม่รู้ว่าไงวะรอดูแอคเมนกันแล้วกันอันนี้เขาว่าโหดนะหก Warrior ได้ฮอตจัดไปโป๊ะอ๋อกะโหดอยู่กะโหดอยู่
Time out. Gotta sharpen my lamp.
เป็น stat stat ไม่ค่อยดีเลย แต่ลองเล่นดูแล้วนะ แล้วแม่งไป augment ลุงด้วย โอ้ยตีช้าจัง คิดถูกไหมเนี่ยที่เอาของให้มันเนี่ย เล่น Fiora Gwen ไป คุณซูแสงเหรอ ก็ของให้คาริมแม่งเก่งกว่า เก่งกว่าป๊อปปี้แน่นอน ผมว่า ดูดิ เพราะให้คาริมมันติดมาติดไซอะ เอาไงเดี๋ยววะ โยกเลยวะ เหมือน patch B มันปรับให้ พีซิเวอร์มันกลับมาเท่าเดิมแล้วปะ เนี่ยมันโหดมากเลยนะเว้ย จริงๆผมอยาก reroll ให้คาริมเว้ย แต่ว่า ก็นะ วูบัฟก็ได้นะจริงๆแล้วอะ ให้ Gwen โอ้ชิตไปแล้ว ยังไม่แสลมนั่น ทำของ Gwen Fiora ขายสองตัวนี้ได้ ไม่ได้จนขนาดนั้นอะเซฟเลือด โอ้โห บ้านนี้ เหมือนมีคนจะเล่น mage สองคน แล้วก็จิงสอง แต่น่าจะ pivot ได้ คนที่เล่นจิงคนหนึ่งอาจจะไปเล่นคาริต้าได้ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไร ป๊อปปี้ น่าจะมาแบกแล้วก็ fast เก้า ผมยังไม่เจอคนนี้เลยปะหรือว่าเจอแล้ววะ เออ ไม่เจอ ดีแหละ ก็น่าเล่นเฮคาริมเลยเอาจริง บึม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 
Our home team refuses to fall.
ไอ้ยา
There's movement on the board.
มันต้องไปสแลมไปเลยนะ ดาบเนี่ยเป็นบัตรเติร์ดแน่ๆไม่ไหวอะ
That's a bold choice.
โหดโหด
That trait's gonna ruin someone's day.
โหดครับทรงนี้โหดแน่มีดูป
I'll make this look like magic.
แต่น่าเสียดายบอร์ดนี้เล่นมอร์กาน่าตัวเดียวเหรอแทบไม่มีตัวห้าบาทเล่นเลยบุกเข้าไปแล้วมาวิไม่บุกเข้าไปให้มันดีๆอะครับเชี่ยเล่นมารีโลอะโคตรฟินอะทำไมมันไม่ใช่ตามมอติวะโอ้โห Gwen ติดผ้าคลุมลิงติดผ้าคลุมลิงติดผ้าคลุมไปแล้วโอ้โหผมจะได้บัตรเติมไหมวะเนี่ยวู้
Magic's fine. Steel's better.
สามทองหมดปั๊บไม่เจอใครปั๊บปั๊บโหดไหมเนี่ย
Arena's about to be a massacre!
ผมกำลังคิดว่าไอ้พีซิเวอร์นี่มันจะเป็นต้องมีป่าวะแต่ก็น่าจะจำเป็นแล้วนะ
Positions are shifting. Big plans at work here.
ถ้าแพ้แล้วก็ขายนี่นะ เออ combat แบบเบิ่มๆเลยดิ พี่เขาอะ combat กับ item ดูดเลือด โอ้โห กด charm stun มาด้วย พี่ เลือดเราเยอะเลือดเราเยอะ มี dupe คิดว่าน่าจะไหว อยากได้ combat เดือดๆอะอยากได้เอโอเมนไม่ก็ใจแอนมันยังไม่โผล่มาใช่ปะใจแอนแอนไมตี้ What the Force นี่ก็น่าจะโหดนะ แต่ที่หยิบแน่ๆเลยคือโอเมนกับใจแอนแอนไมตี้ขาดตัวหนึ่ง item แม่งสแลมไม่ได้วะ ใจแอนบูบับ ไข่ไม่เอา ว่าครับไม่เอา โอ้ แย่จัง เทนชั่น
I can't wait.
Time flies like an arrow. Fruit flies like a banana. I am only as wild as magic.
เฮ้ย ต่อใครออกอะ
What could this combo mean?
โอ้ย ไม่ทัน
I never hold back.
เอ้า รีฟอร์ดโอเค โอเค ผมไม่ได้ใส่ item แล้วก็โลไม่ทัน ตอนนี้แพ้ฟรี
Our home team is on the back foot.
ที่ผมเลือก Ascension มาเพราะว่ามันเห็นว่ามันดูดเลือดเยอะแต่ว่าไม่รู้มันจะไหวเปล่า
Sharp blade, sharp mind.
We are home team starring up for you.
โอ้ ไม่ได้ใช้ดู
What could this combo mean?
เดี๋ยวเราไปหยิบบูบับในวง ขึ้นเก้าไหวปะเนี่ย น่าจะไหวนะ โอ้ยมันเป็น Ascension นะครับ สี่จุดห้า โอ้โห เทียเดน่า โอ้ Adaptive
This is my domain. I like.
Keep an eye on that one, folks.
ยังไม่แสดงแล้วกัน ถ้าได้บูบับเราก็ทำบูบับ ถ้าได้ไอออนิกเราก็ทำไอออนิก ดีกว่าเราทำอะแดปผมว่า <coughs> เราทำสามดาวปะล่ะ เรามีเรามีดูปอะ ว่าเราทำสามดาวไหม
Home team wraps up a win.
โลเก้าโลเก้าทำสามดาว ไม่แย่นะ
A lot to consider out on the field today.
มาดูกันว่าจะเป็นใครที่สามดาวตานี้ ไม่รู้ว่าทำได้ป่ะนะ นี่เล่นได้เลย ไซเปอร์โฟกัส เอ๊ะตลา เดี๋ยวเราให้มอร์กาน่าไม่ก็มิเลโอถือถือตัดเลือด อุ้ยพอ Ascension มันพอกแล้วมันแม่งแรงจัดเลยนะ ได้โลฟรีนะครับ ได้โลฟรีนะวิ นะเจ็ด มีสองตาเลยเหรอ น่ากลัวจัง ต้องตัดตาเอลเดดด้วยเหรอเนี่ย เกมนี้ เอ่อ
Let's start the show!
ให้มันได้ล้วงอ่ะ ล้วงให้มันถูกครับพี่ Attention พอกแล้ว สวย
This is so fun. We'll have to see how this trait plays out.
หืม
This is so fun. From the pages of history and on to the bench.
หืม เรือมอร์กาน่า ราคาหนึ่ง วู้ มาแล้วมาแล้วตัวแรกมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวใส่มอร์กาน่าแทนซีเรียน ซื้อชามยัง อ๋อ ซื้อไปแล้วเก้าเอลดิด ขอแค่ในวงนี้ไม่มีตายเอลดิดก็พอละ ไม่งั้นเกมแม่งแกงเกินนะ แต่เราก็น่าจะ top four แล้วตอนนี้ ไม่มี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 ตายเอลดิดไม่มีตายเอลดิด จบกัน ความฝันนั่งน้ำตาลินการเบรกอยู่แล้ว แน่นอน มีคนเล่น Fiora อยู่ปะมันจะเคยมันเห็น อ๋อ ตายไปแล้วปะ
I never hold back.
ค่อยๆ มาค่อยๆมา
Sharp blade, sharp mind.
อู้
Marvelous!
ไอราคานี้ไม่น่าได้ปะคนน่าจะเล่น เนี่ย คนนี้เขาเล่น เราไปหยิบชามรีฟอร์สมา ชามเก่งๆกว่านี้ก็มีตั้งเยอะนะเว้ย ไปหยิบชามรีฟอร์ส โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวปะ ไหวปะเนี่ย โดดเลื่อนหน่อยครับ
I am only as wild as magic.
Home team picking up a key unit.
Flies like an arrow, fruit flies like
Trade is active. They won't see that coming.
มันจะมันจะติดกันไหมวะเนี่ย อุ้ยไอ้ Gwen มันตีมันตีไกลไอ้ Gwen มันตีไกลอุ้ยอุ้ยไอ้หมา โอ้สู้บ้านนี้ไม่ได้สู้ไอ้หมาไม่ได้ดิ อุ้ยอุ้ยไอเซนซันฟ็อก ยังไงครับ skill ครับโอ้โห จริงๆมันสู้ได้มันสู้ได้อยู่ ขาด Fiora อีกสองตัวมีใครถือปะ ผมอยากได้เจาะเวทตอนเนี้ย ไม่ก็ตัดฮิว
Superior strategy brings home that win.
ตัดฮิวเนี่ยตัดฮิว โหเงินหมดเลยว่ะ อุ้ย เชียเนี่ยแหละแม่งเก่ง
A new strategy is taking shape.
เอานะ ฟัก ผมต้องเอาไอ้บัตรเติร์ดออก เอ้ยไม่ใช่ผมต้องเอาไอ้นี่ออกชื่ออะไรวะ เอรอฟไนท์ ไม่งั้นผมต้องเอาของให้คาคาตา โอ้โห แม่งงงไปหมดแล้วอ่ะ ต้องเอาของให้คาตา เจ็ดเอลดิด เราต้องฆ่าเขาให้ได้ก่อนรอบวง เฮ้ยเรามีทั้งเอ็ดออฟไนท์ทั้งสัญญาแม่งพอกแน่นอนนี่แค่เอเซนชั่น มาดิ เว้ยแต่ผมไม่ได้ทำสามดาวเลยนะเซตเนี้ย มาทำสามดาวหน่อยครับ
I can't wait.
Home team padding the roster.
เว้ย มาแล้ว
I never hold back.
วู้ มาแล้วครับ สี่บาทสามดาวตัวแรกของเซตนี้ที่ผมทำได้ <laughs> ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคยทำได้ เอ้ยเราเราหาชามหาชามเปลี่ยนสี่บาทเป็นห้าบาท อย่าว่าแพ้นะ ถ้าแพ้นี่จะโกรธจัด โอ้ มันจะจบแล้วว่าไม่มีชามเปลี่ยนหรอ เปลี่ยนสี่บาทเป็นห้าบาทอะครับ หยิบอะไรเดี๋ยว หยิบได้ หยิบได้หมดอะ หยิบอะไรก็ได้ตอนเนี้ย ใครบอกเกมกากครับ เกมดีนะเนี่ย โอ้มันไม่ไม่มีอ่ะ ไม่มีสี่บาทเป็นห้าบาทอ่ะไอ้มงกุฎเนี่ยเอาออกไปไร้สาระวะ โอ้สี่บาทเป็นห้าบาทอ่ะครับมันมันจบแล้วอ่ะเกมอ่ะถูกปะ เดี๋ยวโยกของให้มอร์กาน่า ฟันปิงปิงลิงกิ้งปาร์ค ปาร์คจีซอง ผีแม่ไม้เล็บแดง สรุปสู้ไม่ได้สู้มาสามดาวไม่ได้ Fiora สามดาว เฮ้ยไอ้ Gwen มันเหมือนมันเก่งกว่า Fiora ว่ะโอ้ไม่ใช่ Fiora ทำ damage ไปหมื่นสี่เนี่ยหมื่นห้าครับ ไม่ธรรมดาคนอื่น reroll สามบาทผม reroll สี่บาทแค่นั้น